เกิดอะไรขึ้นล่าสุดค่ะพี่น้องคะอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ทักหาป้าโบด่วนในเรื่องราวนี้พี่น้องหลังจากที่แฟนคลับหลายท่านหลายคนคงจะเห็นกันกับโมเมนต์ที่ว่าอ๊ะอายสกุณาพรรีบทักไปหาป้าโบด่วนเนาะก็คือป้าโบคือเป็นบุคลากรเสียงหกอดีตบุคลากรนั่นแหละเนาะที่ได้ลงจากวงไปแล้วก็ได้ไปอยู่ในใจเกินร้อยณปัจจุบันณตอนนี้นั่นเองค่ะแฟนคลับทุกคนก็คงจะรู้กันโดยดีนะคะจนล่าสุดค่ะอ๊ะอายสกุณาพรค่ะทักไปหาป้าโบป้าผู้ที่เคยเป็นเหมือนกับว่าทุกอย่างให้กับเด็กคนนี้เนาะในการอบรมการสั่งสอนการทุกๆอย่างนั่นเองแล้วแฟนคลับก็รู้จักในนามป้าโบของอายสุนพรป้าโบของหนูจิ๋วหนูจิ๋วอะไรประมาณนี้เนาะที่ว่าถ่ายรูปถ่ายคลิปอายสุนพรลงให้เราได้เห็นกันทุกวันในช่วงที่ทางป้าโบยังอยู่ในเสียงวิหคนั่นเองค่ะเพราะว่าถ่ายแต่ลงแฟนคลับก็คือต่างชื่นชมต่างชื่นชอบถ่ายเบื้องหลังถ่ายเบื้องหน้าถ่ายเบื้องลึกแบบว่าโอ้โห ได้ดูเด็กคนนี้ก็เพราะป้าโบจริงๆในการที่อยู่หลังฮ้านคลิปอันไหนบ่ได้เห็นก็ได้เห็นกันนั่นเองนะเพราะว่าล่าสุดนี้นะคะพี่น้องคะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะป้าโบค่ะมาพูดถึงอายสุนพรแล้วก็พร้อมกับแท็กแล้วก็แคปข้อความที่คุยกันเอามาให้ลงกันแล้วแฟนคลับบางคนค่ะรู้สึกใจฟูมากๆเลยนะคะที่ได้เห็นเรื่องราวของป้าหลานคู่นี้ที่ได้พูดคุยกันนั่นเองค่ะพี่น้อง ป้าโบนะคะออกมาคอมเมนต์แล้วก็แชร์บอกว่า ทุกครั้งที่มองมาเราจะมองเห็นกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงคิดถึงนะลูกหนูจิ๋วพร้อมกับนี่เลยค่ะเป็นข้อความแชทจากอ๊ะอายสกุณพร นี่เลยค่ะอ๊ะอายสกุณพรก็ได้ถ่ายรูปให้ป้าโบดูเนี่ยจ้ะพร้อมกับข้อความบอกว่าคิดถึงจังป้าโบ ป้าโบบอกว่าคิดถึงมากกว่าค่ะอ๊ะอายว่าไม่เลยค่ะแล้วป้าโบถามบอกว่าหนาวไหมลูกอ๊ะอายบอกว่าหนูคิดถึงป้ามากกว่า ประมาณช่วงตี 5นะคะพี่น้องเนาะทักไปหาป้าโบป้าโบก็ตอบช่วงประมาณตี 5นั่นเองค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวที่แฟนคลับบางคนน่ะเพิ่นออนซ่อนพี่น้องคะออนซ่อนและก็ต่างตกหลุมรักในโมเมนต์ป้ากับหลานคู่นี้ที่ถึงจะอยู่คนละวงคนละคณะแต่ก็ไม่ลืมที่จะทักหากันพูดคุยกันป้าโบเคยบอกไว้ว่าเด็กอ๊ะอายสุนพรถ้าหนูเหงาหนูไม่สบายหนูไม่สบายใจหนูอยากมีอะไรพูดมาพูดกับป้าได้ป้าจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ปรึกษาเป็นเพื่อนคนนึงกับหนูก็ได้ในการปรึกษาระบายเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละว่าถึงเรื่องราวที่ว่าขนาดอยู่กันคนละอยู่คนละหม่องกะนี่แหละถึงความคิดถึงที่ พ่อได้ทักแชทกันพ่อได้โทรหากันนั่นเองค่ะแล้วทีนี้พี่น้องคะมาดูคอมเมนต์บ้างว่าแฟนคลับแต่ละคนเนาะว่าอย่างไรหลังจากได้เห็นโมเมนต์นี้กับป้าหลานคุยกันนั่นเองเนาะบางคนว่าอุ๊ย ร้องไห้นะน้ำตาไหลนะในการที่สองคนนี้ได้คุยกันเพราะมันก็ประมาณแบบนานเนาะนานมากๆเลยที่ได้มาเห็นแชร์แต่ว่าได้มาคุยกันเพราะว่าทางคุณป้าก็มีภาระหน้าที่ในการทำในการแสดงอ๊ะอายสุนพรก็มีภาระหน้าที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเรียนการร้องการเล่นการเต้นรำของเด็กคนนี้อายุเพียงแค่12 ปีเท่านั้นค่ะแล้วก็มาดูคอมเมนต์บ้างเนาะว่าแฟนคลับว่าอย่างไรบ้างบางคนนะคะบอกว่า ต่างคนต่างยังรักและคิดถึงกัน คนอื่นไม่รู้เป็นยังไง แต่แม่อ่านแล้วน้ำตาไหลแล้วลูกเอ้ย คิดถึงความหลังที่มีป้าคอยดูแลรักนะคะ คิดถึงป้ามากเลยค่ะ อ่านแล้วซึ้งสุดๆเลย โอ้โห ป้าอ่านข้อความหนูน้ำตาไหลเลยลูก คิดถึงโมเมนต์ต่างๆของหลานกับป้าโบป้าอ้อนหลานคงคิดถึงป้าโบมาก ความรักที่ใสซื่อบริสุทธิ์ของหลาน น่ารักมากเลยค่ะลูก อ่านแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะ อยู่ที่ไหนก็รักกันนะคะป้าโบ รักไม่มีข้อแม้ นั่นเอง โอ้โห ความรักป้าหลานไม่เคยจางหาย เนี่ย อ่านแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะ คิดถึงป้าโบขับรถแล้วอีหลาร้องเพลงซึ้งๆอยู่ข้างๆอ๋อ โมเมนต์ที่ทางป้าโบเนาะ แฟนคลับเชื่อว่าจะคงจะเห็นกันทุกคนแหละ ป้าโบได้ทำการไลฟ์สดเนาะ อัดคลิปอีหลา อีหลากำลังขายกับร้องเพลงซึ้งร้องเพลงเศร้า เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆเลยนั่นเองเนาะ โอ้โห ความรักและความทรงจำที่ดีค่ะ ที่มีค่าค่ะ แล้วก็จะมีคนอื่นมาแทนได้เหมือนกัน รักไม่มีข้อแม้คิดถึงเลยค่ะป้าทั้งสองคน น่ารักเลยค่ะป้ากับหลานเนี่ยร้อยทั้งร้อยค่ะพี่น้องค่ะต่างชื่นชอบ ต่างชื่นชมในจุดในคอมเมนต์ในคำพูดในการที่ว่าโบออกมาให้เราได้เห็นกัน โอ้โห เยอะจริงๆเนาะแต่ละคนพูดเยอะแยะมากมายคิดถึงป้าโบค่ะ อยู่ไหนก็น่ารัก อยู่ไหนก็คอยติดตามป้าโบตลอดไปนะคะ แล้วก็แฟนคลับบางคนแชร์ไปแต่ละกลุ่มเนาะไม่ว่าจะกลุ่มบ้านฮักอายสกุณพร กลุ่มนั้นกลุ่มนี้เยอะจริงๆ ในการที่แฟนคลับแต่ละคนได้ทำการแชร์ไปให้แบบว่าบางคนที่ไม่ได้เห็นก็ได้เห็นกัน ในโมเมนต์ที่ไม่ได้เห็นนั่นเองค่ะพี่น้องเนาะสำหรับนี้พี่น้องคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปคอมเมนต์ด้วยว่า คุณดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกับป้าหลานคู่นี้ มีความรู้สึกตื้นตันใจเหมือนกันไหมคะ ในการที่เห็นทั้งสองคนนี้เนาะได้ทำการพูดคุยกันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะสำหรับนี้นะคะยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ